สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้โผล่มาที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม นะครับ มาจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อยากจะมีคอนเทนต์กับต้นประดู่บ้างนะครับ เห็นเพื่อนๆเห็น ทุกช่องหลายช่องมีต้นประดู่ต้นไม้ใหญ่โชว์กันนะครับ ผมก็อยากจะมีบ้างนะครับ ก็เลยพามาที่ อ่าเป็นต้นไม้ของแม่ยายนะครับ ต้นประดู่นะครับ มีทุกไซส์นะครับ ผมมีรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ผมจะไล่มาตั้งแต่ต้นเล็กๆนะครับ แล้วไปลงที่ช็อตเด็ดนะครับ ต้นสุดท้ายนะครับ ใหญ่ที่สุด ห้าคนโอบนะครับ ผมเดี๋ยวดูต้นเล็กไปก่อนนะครับ เรื่อยๆนะครับ ตามมาครับ ก็มาดูต้นเล็กกันนะครับ ผมจะ รีภาพให้เร็วๆนะครับ เพื่อจะได้ให้ เอฟ ซี ได้ ไม่ต้องดูคลิปยาวเกินไปนะครับ ผมกระชับเวลานะครับ ดูไปเพลินๆนะครับ ผมอันนี้เป็นต้นที่หนึ่งนะครับ ที่อยู่ริมสวนนะครับ ด้านทิศตะวัน ออกเฉียงใต้นะครับ ต้นนี้ขนาด หนึ่งคนโอบ นะครับ โอบไม่มิดประมาณสองคนนะครับผม นะครับ อยู่ข้างกอไผ่ กำลังงามนะครับ ก็ เครือไม้เขาวันนะครับ ขึ้นคุม เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งอ่านี่ต้นที่สองนะครับ ต้นที่สองก็อยู่ริมถนนเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ขนาด อ่าโตขึ้นมากว่าที่เราเห็นเมื่อกี้นี้หน่อยนึงนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะตาลายเพราะว่าผมทำ กรอบภาพให้เร็วๆนะครับผม ที่สวนนี้มีอยู่นะครับ ที่นับอยู่เจ็ดต้นนะครับผมเจ็ดต้น แต่อ่า ไม่ใช่ที่สวนเนี่ยที่นานะครับ แต่ก่อนมีอยู่สิบกว่าต้นนะครับ แต่ทางแม่ยายได้ ถวายให้วัดไปนะครับ ต้นใหญ่ๆนะครับ อันนี้ก็มีต้น อันนี้ไม่ถือว่าใหญ่นะครับผม เดี๋ยวจะดูไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมนะครับ นาทีที่ ช่วงท้ายๆนะครับผม เดี๋ยวต้นใหญ่นะ อันนี้เป็นต้นที่เดี๋ยวผมเดินเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมเดินเข้าไป อันนี้เป็นต้นที่สามนะครับ ที่สาม ยังมีให้ชื่นใจนะครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่หว่านข้าวแล้วนะครับ ในนาก็หว่านข้าวแต่ฝนทิ้งช่วงนะครับผม ก็เลยออกมาดูถ่ายรูปต้นประดู่ให้ เพื่อนๆท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ วันนี้เขาเป็นต้นเล็กนะครับ แต่อนาคตก็คือปล่อยให้เป็นต้นใหญ่แน่นอนนะครับ ไม่ได้ไปตัดไปอะไรนะครับผม ต้นประดู่เนี่ย ใช้เวลานานนะครับกว่าจะโตนะครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปดูไอ้ ต้นที่อยู่ด้านล่างนะครับ อีกสามต้นเรียงกันนะครับ ต้นนี้สวยดิ่งเลยนะครับ สวยนะครับ สำหรับคนที่ชอบ บ้านไม้งานไม้นะครับ เมื่อดูต้นไม้ที่เรา ชอบนะครับ เราก็จะนึกนะครับว่าการนำไปสร้างบ้านสร้างอะไรนี่ก็เหมือนเราอยู่กับธรรมชาตินะครับผม ทุกวันนี้ไม้ ประเภทนี้จะหายากนะครับ เพราะว่าเป็นไม้ โตช้านะครับผม ส่วนมากที่ปลูกกันก็เป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับ ดูครบแล้วนะครับ เหลือต้นสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ผมจะพา ท่านผู้ชมนะครับ ไปดูต้นสุดท้ายกัน นะครับ ไปกันเลยครับ ต้นนี้นะครับ เป็นต้นสุดท้ายนะครับ ขนาดถ่ายไกลยังใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันครับ อันนี้นะครับ เป็น ช็อตเด็ดเลยนะครับผม นะครับ เดี๋ยวจะไล่ประมาณให้ดูว่า กี่คนโอบดีนะครับ อู้ น่าจะไม่เกินสี่คนโอบนะครับ สวยงามนะครับ ใหญ่มากนะครับ ประมาณสี่คนห้าคนโอบนะครับผมนะ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ถือว่าอลังการงานสร้างนะครับ ขออนุญาตนะครับ เจ้าที่เจ้าทางนะครับผม ขออนุญาตลูกหลานขอทายไปให้ อ่า เอฟ ซี ท่านผู้ชมในเบื้องนะครับเด้อ นะครับ ต้นประดู่นะครับ ยักษ์ ที่ทุ่งนาร้อยเอ็ดนะครับ นาแม่ยายนะครับ อันนี้ ยังถือว่าเป็นใหญ่น้องๆนะครับ ถ้าใหญ่จริงๆมีใหญ่กว่านี้อีกนะครับ แต่ว่าตัดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวถ่ายด้านนี้นะครับ นี่ครับ ดูจากหน้าไม้นะครับ หนึ่งสองห้าคนโอบครับพี่น้องครับ ครับต้นนี้ครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ดูรุ่นเล็กรุ่นนี้ไปก่อนนะครับ อันนี้เครือเถาวัลย์คุมอยู่นะครับผม นะครับประดู่ยักษ์นะครับ อายุไม่ต้องนับแล้วครับกี่ปี อายุเยอะมาก นะครับกว่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้นะครับ มีสั้นลูกขเทวดาอยู่ด้วยนะครับ อันนี้เป็นโพน ถ่ายมุมนี้จะเห็นได้ชัดนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ผมกะประมาณแล้วนะครับ ประมาณห้าคนนะครับสี่คนโอบไม่พ้นนะครับ ประมาณห้าคนนะครับ ใหญ่มาก ช็อตเด็ดเลยนะครับ มีทุกรุ่น ปกตินะครับ ต้นประดู่ที่ ที่นาแห่งนี้นะครับ มีประมาณสิบกว่าต้นนะครับ ได้ทำการ ถวายวัดไปนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ ทั้งต้นทั้งรากนะครับ วัดสายหลวงปู่ทองมานะครับผม หลวงปู่สมศิษย์นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับกล้องเป็นแนวตั้งให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ครับผม นะครับ เฉพาะต้นเดียวต้นนี้นะครับทำบ้านได้เสร็จเป็นหลังนะครับผม นะครับ อันนี้คือลำต้น ความ โดยรอบแล้วนะครับ น่าจะประมาณห้าคนโอบนะครับ อันนี้กิ่งข้างบนนะครับ กิ่งก้านสาขาเยอะมากนะครับ ข้างบนนะครับ อันนี้ เดี๋ยวซูมกล้องเข้าไป ที่ข้างบน นะครับ อายุน่าจะ เป็นร้อยปีแล้วครับ น่าจะเกินร้อยนะต้นนี้นะครับ ผมก็ยังไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้นะครับ เห็นกับตานะครับ ยังไม่เคยเห็นขนาดนี้ นะครับ แต่เห็นใน YouTube เห็นใน ในข่าวเห็นอยู่ครับ ช่องนั้นช่องนี้เขาลงนะครับ ต้นประดู่ยักษ์นะครับผม ห้าหกคนโอบอะไรเงี้ย อันนี้ก็ได้มาเห็นกับตัวเองนะครับ ประดู่ยักษ์ นะครับ ก่อนหน้านี้ผมถ่ายคลิปประดู่เล็กๆมาเรื่อยๆนะครับ เอา ช็อตเด็ดเนี่ย ไว้ตอนสุดท้ายนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีประดู่ยักษ์ที่ไหนนะครับ ใหญ่กว่านี้ก็ คอมเมนต์มาแล้วก็ถ่ายให้กันชมนะครับ ผมจะได้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ผมว่าก็ต้องมีใหญ่กว่านี้อีกแหละนะครับ เนี่ยครับผมเขาเถาวัลย์คุมอยู่นะครับ นี่ผมไม่ได้ซูมเลยนะครับ ดูครับดูลักษณะลำต้นนะครับ ข้างบน ครับก็ให้เขาอยู่กับ เป็นที่ เป็นยึดเป็นหลักอยู่กับที่นาเนี่ยแหละครับผมไม่ได้มีนโยบายที่จะขายอะไรนะครับ ที่แม่ยาย อันนั้นคราวก่อนก็คือถวายให้วัดนะครับ ถวายให้วัด วัด วัดป่าศักดารามนะครับของ เป็นหลานของหลวงปู่ทองมาสาวโลนะครับ ครับหลวงปู่สมสิทธิ์นะครับ สุรกิตโตนะครับหลวงปู่สมสิทธิ์นะครับถวายให้ท่านไปทำ สิ่งปลูกสร้างภายในวัดนะครับ อันนี้ก็ยังคงเหลือนะครับตอนนี้เอาเก็บไว้ในนานะครับดูรากครับท่านผู้ชมครับดูรากครับ ใหญ่มากนะครับ บริเวณโพนนี้เลยนะครับ อันนี้ผมถ่ายแนวตั้งนะครับผม ส่วนนั้นเป็นต้นชาตินะครับ นี่นะครับผมผมไม่ได้เดินไปนะครับ ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ แต่ก่อนก็มีไม้พยุงนะครับไม้พยุงนะครับ ตอนนี้ไม่เหลือแล้วนะครับ มีไม้พยุงใหญ่แต่ก่อนนะครับ ตอนนี้เหลือต้นชาติต้นพยุงเอ้ยไม่ใช่ ต้นประดู่นะครับเหลือเยอะนะครับผม สิบกว่าต้นตอนนี้เหลือประมาณหกต้นเจ็ดต้นนะครับ ไม่รวมต้นเล็กนะครับผม เถาวัลย์คุมนะครับ ดูท่านผู้ชมนะครับ ดูกันให้จุใจไปเลยครับ ไม้ธรรมชาติที่อยู่ในทุ่งนาของตนเองนะครับของแม่ยายนะครับ ไม่ใช่ของผมนะครับของแม่ยายนะครับ <laughs> ผมเป็นลูกเขยนะครับ สวยมากครับ แค่ชมก็ชื่นใจแล้วครับ เพราะว่าบ้านของผมก็มีแล้วนะครับ เอาไว้เป็นประดับบารมีให้ลูกหลานได้ดูนะครับ ทุ่งนา ใหญ่นะครับ อลังการมาก ครับผม นะครับ ก็ นำพาท่านผู้ชมนะครับมาดูต้นประดู่ทุกขนาดแล้วก็โอเคนะครับนะครับก็ถือ ยังไม่ใหญ่มากนะครับผมแต่ก็ พอมีให้ชื่นใจได้เห็นนะครับผมนี่อย่างด้านหลังผมต้นสุดท้ายนะครับ ครับที่มองมองดูเหมือนจะไม่ใหญ่นะครับพอเข้าไปใกล้แล้วนะครับ ห้าคนโอบนะครับ รุ่นนี้ครับ นะครับ ดูครับผมเห็นไหมครับ อลังการงานสร้างเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ จะกลับธาตุพนมแล้วครับ สวัสดีครับผม